สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ เจ้ เดี๋ยวผมมานะครับ มีอะไรเหรอยอด ท่าทางดูรีบร้อนจังเลยนะ เมื่อเช้าเนี้ยผมลืม ผมเพิ่งนึกได้นะครับเจ้ ว่าต้องเอามะขามไปส่งป้าวลี ที่บ้านนะครับ อ๋อ งั้นหรอกเหรอ งั้นก็รีบไปรีบกลับมาแล้วกันนะ ครับผม เจ๊ดาวเป็นนายจ้างของยอดที่ยอดได้มาทำงานอยู่ที่ร้านของเจ้เป็นประจำ ซึ่งแต่ละวันยอดจะรับงานอดิเรก ในตอนเช้า เพื่อหารายได้อีกทาง ในระหว่างวันก่อนจะไปทำงานกับเจ๊ดาวที่ลานข้าวและลานมันสำปะหลัง ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ไว้เก็บพืชผล ทำให้เจ๊ดาวดูแลไม่ทั่วถึงสักเท่าไหร่ เจ๊ดาวจึงจำเป็นต้องจ้างลูกน้องมาช่วย สองถึงสาม คน เพื่อช่วยดูแลขนพืชผล และแบกกระสอบข้าว ล้วนเป็นงานที่หนักๆทั้งนั้น เจ๊ดาวทำเองก็คงไม่ได้ เพราะด้วยผู้หญิงที่มีรูปร่างที่อ่อนแอและบอบบางแล้ว จึงจำเป็นต้องขาดลูกน้องผู้ชายไม่ได้ ยอดเองก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง หากินไปวันๆ หวังมีรายได้เข้ามาหลายทาง เขาไม่มีทางเลือกอื่นที่จะไปหาทำงานที่ไหนไกลๆ เพราะต้องแบกรับภาระครอบครัวไว้คนเดียว แต่ยอดก็ไม่เคยท้อถอย ยอดรับงานทุกอย่างเมื่อมีคนจ้างวานทุกครั้ง และเป็นงานที่สุจริต เขาก็เต็มใจที่จะทำให้เต็มที่เพื่อครอบครัวของยอดให้อยู่รอด ครอบครัวของยอดมีกันอยู่สี่คน มีคนแก่อีกสองคนนั่นก็คือ พ่อกับแม่ของยอดนั่นเองค่ะ และน้องสาวอีกหนึ่งคน ยอดเป็นลูกชายคนโตของพ่อกับแม่ ซึ่งถือว่ายอดเป็นเสาหลักของครอบครัว ถ้าไม่มียอดครอบครัวคงจะอยู่กันอย่างลำบาก มากกว่าเดิม พ่อกับแม่ก็แก่ชรามากแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีน้องสาวคอยดูแลช่วยอยู่ทางบ้าน แต่น้องสาวของยอดยังทำงานไม่ได้ ด้วยความที่ยังเรียนไม่จบ ยอดเลยต้องรับภาระหนัก รับผิดชอบ จนทำให้ยอดไม่กล้าที่จะมีเมีย เพราะยอดเองก็รู้อยู่แก่ใจตัวเองดีว่า ทุกวันนี้ตัวเองแทบจะเอาตัวไม่รอดเลย ยอดรีบส่งมะขามให้กับป้าวลีที่ได้รับปากไว้ตั้งแต่เมื่อวานหลังจากเลิกงานจากเจ๊ดาว เสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งบิดแจ้นอย่างรวดเร็วไปที่หน้าบ้านของป้าวลี มะขามสองถุงใหญ่ๆได้ส่งถึงมือป้าวลีแล้ว แหมไอ้ยอดรอเองตั้งนานแน่ทำอะไรอยู่เหรอหึ โธ่ผมขอโทษครับป้าผมลืมสนิทเลยนะครับว่าจะต้องเอามะขามมาส่งป้าที่บ้านน่ะ รีบละสิเนี่ย ป้าละยอมเองจริงๆ ทำงานหน้าเดียวก็ไม่ทำ ชอบเยอะซะงั้น เจ๊ดาวไม่ว่าอะไรเองหรอกนะที่เอามะขามมาส่งป้าเนี่ย ไม่หรอกครับเจ๊ดาวอ่ะเธอใจดี ป้าก็เห็นว่าเองน่ะเอามะขามมาส่งป้าในเวลาเองทำงานนะสิ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับป้าผมคุยกับเจ้แล้ว ดีแล้วละ งั้นพรุ่งนี้เอามะขามมาส่งป้าแต่เช้าๆหน่อยนะ จะได้ไปทำงานทันเวลาน่ะ อ้าวนี่ค่าน้ำมันป้าให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารวมยอดทีเดียวแล้วกันนะ เรื่องค่ามะขามน่ะ ได้ครับป้า งั้นผมก็รีบไปก่อนนะครับ ผมมานานไม่ได้ครับป้า ป้าเข้าใจ รีบไปเถอะเดี๋ยวยายเจ้ดาวอ่ะจะว่าให้อีก ยอดทั้งยิ้มและมองถุงมะขามทั้งสองถุงใหญ่ๆถุงละสิบกิโล ยอด ก็ยังไม่อยากถามอะไรป้ามากมายเพราะตอนนั้นแค่มองแล้วก็ยิ้มเฉยๆด้วยความที่เร่งรีบกับงานที่รอยอดอยู่ ใจข้างในยอดก็อยากจะอยู่กับป้าวลีนานๆอยากจะพูดคุย เรื่องมะขามต่อให้รู้เรื่องว่าป้าเอามะขามดิบพวกนี้ไปทำยังไงขาย ยอดรีบขับรถเลี้ยวออกจากบ้านป้าวลีทันทีเมื่อคุยกับป้ารู้เรื่องแล้วความตั้งใจและความพยายามของยอดไม่เคยลดน้อยลงเลยดูเขามีความสุขในการทำงานด้วยซ้ำ เมื่อมาถึงร้านเจ๊ดาวอีกครั้ง มาแล้วครับเจ๊ เอ๊ะยอดมาถึงพอดีเลยเดี๋ยวไปขนข้าวขึ้นรถให้ลูกค้าหน่อยนะ เจ้าเนี้ยเขาเอาห้ากระสอบน่ะ หลังจากนั้น ถ้าขนเสร็จแล้วให้ไปหาเจ้ที่ห้องทำงานแล้วกันนะยอด ได้ครับเจ้ ในระหว่างที่เจ้ได้ยืนคุยอยู่กับยอดอยู่นั้นในมือของเจ้ดาว อีกข้างได้ถือกระดาษแผ่นหนึ่งเธอได้ยื่นให้กับยอดก่อนจะเดินเข้าไปในห้องทำงานของเธอ เอาให้ลูกค้าด้วยนะยอด มือขาวนวลผ่องได้ยื่นกระดาษให้กับยอดอย่างอ่อนโยน ครับผม ยอดรับและยิ้มตอบเบาๆ ก่อนจะละตัวออกไปจากเจ้ และเดินเข้าหากระสอบข้าว หนุ่มชายร่างหนา กล้ามแขนใหญ่เป็นมัดๆ มองเห็นได้ชัด เวลายกสิ่งของหนักๆ สีหน้าแดง มีเหงื่อไหลไคลย้อยตามตัว ด้วยความที่ใช้แรงหนักและใช้พลังมากจนเกินไป จึงทำให้ยอดสูญเสียพลังงาน เสียเหงื่อมาก ร่างกายต้องใช้ทำงานหนักทุกวันทุกวัน เพื่อแลกค่าแรงกลับมาในตอนเย็น แทบเลือดตากระเด็น ในแต่ละวัน เสียงหอบถอนหายใจแผ่วเบาเป็นจังหวะของผู้ชายที่สู้ชีวิตอย่างไม่ท้อถอย เรียบร้อยแล้วครับผม ยอดยิ้มให้กับลูกค้าอย่างมีมารยาทจนทำให้ลูกค้าบางคน อดที่จะให้ทิปหรือค่าเหนื่อย ยอดไม่ได้เพื่อตอบแทนให้ยอดมีกำลังใจมากขึ้น บ้างก็จากลูกค้าที่เห็นใจ และคนในครอบครัว ที่ยอดเห็นในแต่ละวัน หลังจากนั้นยอดก็ได้ไปทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย ก่อนจะไปพบเจ๊ดาว ที่ห้องทำงาน ด้วยความที่รู้อยู่แก่ใจตัวเองดีว่าต้องทำยังไง ก่อนจะไปพบเจ้ที่ห้องทำงาน เขาได้ใช้น้ำในห้องน้ำชำระล้างเหงื่อไคลของตัวเองออกเพื่อดับกลิ่นกาย ทำตัวให้หอมฟลุ้ง เพื่อที่เจจะไม่ได้กลิ่นคาวเหงื่อไคลของตัวเอง มีอะไรเหรอครับเจ้ ยอดเดินเข้ามาในห้องทำงาน อย่างวางตัวสุขุมเรียบร้อย แววตาจ้องมองไปที่เจ้ดาวอีกครั้งเพื่อรอฟัง วันนี้น่ะจะมีรถบรรทุกมารับข้าวและมันสำปะหลังอยู่สองคันนะยอด อาจจะได้กลับบ้านดึกหรือไม่ก็ไม่ได้กลับเลย เพราะรถบรรทุกแต่ละคันน่ะคันใหญ่มากๆ ทุกคันต้องขึ้นของให้ทันส่งภายในพรุ่งนี้ และของเจ้ที่จะส่งไปก็ให้ถึงปลายทางที่กรุงเทพทันตอนเย็นพรุ่งนี้ด้วยนะ ยอด มันสำปะหลังอีกคัน แล้วก็ข้าวอีกคัน ยอดกับเพื่อนๆจะทำได้หรือเปล่า ทำได้ครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาด้วยนะครับเจ้ ไม่เป็นไรหรอก ยอดกลับไปเตรียมตัวแล้วค่อยมาทำงานใหม่ก็ได้ ฝากบอกเพื่อนๆร่วมงานด้วยนะ ว่าให้มาต่องานในช่วงตอนเย็นน่ะ ครับผม ไปได้แล้ว เจ๊ดาวยิ้มให้กับยอดอย่างพอใจเมื่อสั่งงานจบ มีความสุขมากที่เห็นยอดมาทำงานด้วยทุกครั้ง ยอดเองก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเจ๊ดาวเลยสักครั้งเดียว จึงทำให้เจ๊ดาวประทับใจกับยอดและผลงานที่ยอดทำขึ้นมา และเจ๊ดาวก็มีความคิดเห็นว่า อยากจะให้ยอดได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าดูแลลูกน้อง แต่ละคนให้ตัวเองด้วยซ้ำ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระตัวเองให้มากขึ้น แต่เจ๊ดาวก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้คุยเรื่องนี้กับยอดเลย เพราะช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะมาก เมื่อยอดรับงานกับเจ๊ดาวแล้วตลอดทั้งวัน เมื่อยอดรับงานจากเจ๊ดาวแล้วตลอดทั้งวัน ยอดก็ได้ทำงาน มีพักบ้าง คุยบ้างกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อความเพลิดเพลินให้ผ่านพ้นไปวันๆ เมื่อถึงเวลาตอนเย็นยอดเลิกงานกลับมาบ้าน กลับมาแล้วเหรอยอด ทำไมดูวันนี้กลับมาเร็วจังนะลูก เออ พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ แม่ปกติอะไอ้ยอดอะจะมาทีก็หนึ่งทุ่มแล้วนะ พ่อครับ แม่ครับ ผมกลับมาเตรียมตัวเพื่อจะไปทำงานต่อในช่วงตอนเย็นนะครับ อ้าว วันนี้เองมีโอทีดึกทำเหรอไอ้ยอด ครับพ่อ คืนนี้ผมอาจจะไม่ได้มานอนที่บ้านนะครับ ร้อยวันพันปีไม่เห็นจะได้นอน พอดีงานออกเยอะนะครับแม่ ทั้งข้าวทั้งมัน พร้อมส่งออกกันหมด เจ้เขากลัวว่าจะไม่ทันส่งนะครับ เอาเถอะเอาเถอะ ไปรีบไปเตรียมตัวเถอะลูก เหนื่อยก็พักกินข้าวกินปลาให้อิ่มๆบ้างนะ ดูช่วงเนี้ยยิ่งใช้แรงเยอะอยู่ ครับพ่อ เจ๊ดาวน่ะ เธอก็ดูแลเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเป็นอย่างดีเลยนะครับ เวลาผมมีธุระเจ๊ก็ให้ผมออกไปทำให้เรียบร้อย เจ๊เข้าใจดีกับผมนะครับพ่อ ดีแล้วละ ที่ได้เจ้านายรักและดูแลเราดีน่ะ ตัวเองก็ตั้งใจทำงานให้เขารักและให้เขาเห็นใจเรา ครับผม จากนั้นยอดก็ได้เดินตรงไปที่ห้องของตัวเองเพื่อไปเตรียมตัว ในระหว่างเดินผ่านห้องของน้องสาว ยอดได้มองเข้าไปภายในห้องของน้องสาวที่กำลังเปิดประตูอยู่ ยอดยิ้มและมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นน้องสาวของตัวเองกำลังนั่งทำการบ้านอยู่อย่างตั้งใจ ยอดกระแห้มคอเบาๆเพื่อทักทายน้องสาว <coughs> ดูท่าตอนนั้นน้องสาวจะรับรู้ว่าพี่ชายกระแห้มคอใส่ เธอได้ส่งยิ้มเบาๆมาให้พี่ชายอยู่ข้างในห้อง ในขณะเดียวกันกับที่เธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ และกำลังใส่ใจในเรื่อง การทำการบ้าน เธอไม่สามารถละตัวเองออกมาจากหนังสือได้ เธอได้แต่นั่งยิ้มให้กับพี่ชายและทำมือส่งซิกเบาๆ ก่อนที่พี่ชายจะเดินเข้าไปในห้องของตัวเอง ไม่นานยอดก็ได้เดินออกมาจากห้องอีกครั้ง ยอดเดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าเป้สะพายใหญ่ๆ ยอดเดินออกมาจากหน้าบ้าน ส่วนน้องสาวก็ยิ้มให้กับพี่ชายตัวเอง ก่อนจะโบกมือบายบายอยู่ทางประตูหน้าบ้าน รอยยิ้มของทุกคนเป็นแรงผลักดันให้กับยอดมีกำลังใจที่จะทำงานมากขึ้น เสียงบิดรถมอเตอร์ไซค์บิดแจ้นมาที่ร้านเจดาวอีกครั้ง พร้อมกับกระเป๋าสะพายเป้ด้านหลัง ขับรถมาจอดที่ลานกว้างที่จอดรถ กระเป๋าเป้สีดำกับบุคลิกการแต่งตัว เตรียมตัวเข้างานใหม่รอบที่สอง ต่อช่วงเวลาเย็นๆ ดูยอดดูมาดแมนมากๆ หล่อไม่แพ้ใครเลยในตอนนั้น การแต่งตัวดูสะอาดเรียบร้อยก่อนเข้างาน ผิดเป็นคนละคนในช่วงตอนกลางวัน เขาไปที่ลานมันสำปะหลัง เห็นเจ้ดาว รูปร่างบอบบางผมยาวสยาย เดินรับลมเย็นๆ ดูบรรยากาศที่ลานมัน พร้อมแขนทั้งสองข้าง กอดหน้าอกตัวเองเดินไปเดินมา ทั้งก้มและเงยหน้า เหมือนเป็นกังวลใจอยู่มากๆในตอนนั้น ยอดดูเจ้ดาวจากมุมไกล และยอดเองก็รีบเดินตรงไปหาเจ้ ด้วยความที่เป็นห่วงความรู้สึกเจ้ในช่วงนั้น เจ้ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอครับ เจ้ว่าดึกๆนู่นแหละถึงจะกลับบ้าน เจ้ตั้งใจว่าจะดูพวกยอดอะขึ้นงานให้เสร็จก่อนถึงจะกลับน่ะ ครับผม อ๋อ แล้วยอดทำธุระเสร็จแล้วเหรอ แหมกลิ่นน้ำหอมฟลุ้งเชียวนะ เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วคนอื่นๆล่ะ ยอด กำลังตามมานะครับเจ้ ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือเลยนะยอด รถมารอนานแล้ว ครับเจ้ รอบดึกน่ะ ถ้ามีปัญหาอะไร ก็ไปบอกเจ้ที่ห้องทำงานได้นะ เจ้ยังไม่กลับบ้านหรอก ครับ เจ้ ยอดรับปากกับเจ้ดาวด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกดีๆ ที่เจ้ดาวมีให้กับยอด เจ้ดาวเลือกที่จะเก็บไว้ในใจ หวังว่ามีโอกาสจะบอกทีหลัง เจ้ดาวตั้งแต่สามีล้มป่วยจากไป เจ้ดาวก็ทำงานหนักมากขึ้น ทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่แบบนี้ตลอด จนดูซูบผอมลงไปเยอะ แต่ก็ยังมีความโชคดีของเจ้อยู่บ้าง ที่ได้ลูกน้องที่ดีขยัน แถมยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วย เมื่อยอดพาเพื่อนร่วมงานทำงานอย่างราบรื่น ต่อโอทีรอบดึก ใช้แรงงานชายสามคน แบกกระสอบข้าวขึ้นรถสวนทางกันไปมา จนเต็มคันรถบรรทุก เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งงานใหญ่ๆ สุดยอดชายนักสู้ เตรียมต่ออีกงานยันสว่าง จากนั้นยอดมาดูเพื่อนร่วมงานแต่ละคนล้วนมีทีท่าอิดโรย ง่วงนอน และความเหนื่อยล้า ดูท่าทางจะไม่ไหวแล้ว ยอดได้ตัดสินใจเดินเข้าไปที่ห้องทำงานหาเจ๊ดาวอีกครั้ง ขอความช่วยเหลือ เมื่อยอดเปิดประตูเข้าไป หญิงเรือนร่างกายที่บอบบางได้นอนฟุกอยู่โต๊ะทำงานเหมือนกันด้วยความที่เหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวัน ยอดได้เดินเข้ามาใกล้ๆเจ๊ดาวอย่างช้าๆเพื่อที่จะปลุก แต่ดูท่าทางเจ๊จะหลับสนิทในตอนนั้น ยอดได้สะกิดแขนเจ๊ดาวเบาๆอีกครั้งเพื่อที่จะให้ตื่นนอนมาคุยกัน เจ๊ค่อยๆลืมตาด้วยแววตาหวานๆอย่างน่าสงสารที่ทุ่มเทให้กับงานทันส่งออกไปได้ดี เจ๊ดาว เจ๊ดาวครับ อืม มีอะไรหรอยอด เรียบร้อยดีแล้วหรอ ครับผม ทุกคนต่างช่วยกันเรียบร้อยดีครับ ยอดช่วยหยิบของในลิ้นชักให้เจ้หน่อยสิ ครับผม ยอดทำงานกับเจ้มานาน รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เจ๊ดาวพูดขึ้นมา ในระหว่างที่ยอดกำลังดึงลิ้นชักออกมาเพื่อหยิบสิ่งของบางอย่าง ผมก็รู้สึกดีที่ได้มาทำงานที่นี่ครับ ผมรู้สึกสะดวกสบาย ยอด เจ้เข้าใจนะ ว่ายอดเหนื่อย ทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกัน ทำงานอยู่กับเจ้อย่างนี้ไปตลอดนะ ยอด เจ้จะให้ยอดขึ้นมาเป็นหัวหน้า ช่วยเจ้ดูแลลูกน้องอีกคนน่ะ จะดีเหรอครับ เจ้ ผมยังไม่เก่งงานเลยนะครับ เจ้รู้ว่ายอดน่ะ ยังไม่เก่ง แต่ความขยันยอดน่ะ มีเยอะมากเลย เก่งไม่เก่งน่ะ เอาไว้ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะยอด แต่ตอนนี้เจ้รู้สึกว่าเจ้รู้แล้วล่ะ ว่าใครจะช่วย เจ้ได้ จากนั้นเจ๊ดาวก็ได้โน้มตัวลงมาใกล้ๆยอด แววตาทั้งสองคนได้จ้องมองกันอยู่คู่หนึ่ง ยอดอึ้งและรู้สึกตื่นเต้นมากอย่างบอกไม่ถูก และไม่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ เจ้ได้จับมือยอดขึ้นมาเบาๆ ด้วยความที่ขอร้อง ยอดให้เห็นใจเธอบ้าง จากนั้นยอดก็ได้โน้มตัวเข้ามาหาเจ้อย่างอ่อนโยน อย่างลืมตัว จนลืมไปว่าตัวเองต้องไปหยิบของในลิ้นชักนั้นออกมา เวลาผ่านไป พอถึงพรุ่งนี้เช้า ยอดออกจากหน้างานแต่เช้า ด้วยการทำงานทั้งวันทั้งคืน ยอดเลยต้องได้พักเพื่อหลับนอนให้เต็มอิ่ม แต่ก่อนที่จะไปหลับนอนนั้น ยอดยังคงไม่ลืมเรื่องมะขามของป้าวลี ยอดได้เอามะขามไปส่งให้ป้าวลีอีกครั้งตามคำพูด มาแล้วครับป้าวลี ดีมากดีมากยอด เมื่อวานเนี้ยป้าขายมะขามดองดีมาก หมดอีกแล้วนะยอด มีตุนไว้เยอะๆแหละดีแล้วนะคะป้า จะได้ไม่ต้องรอ ใช่จ้า วันเนี้ยยอดได้ไปทำงานหรือเปล่าล่ะ ทำไมเห็นมาหาป้าแต่เช้าเลย วันเนี้ยไม่ได้ไปหรอกครับป้า ถ้าไปต่ออีกคงไม่ไหวแน่ เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยผมทำงานกันทั้งคืนเลยนะครับ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ยอด หักโหมมาก มันไม่ดีนะยอดนะ พักผ่อนซะบ้าง ครับผม จะทำยังไงได้ล่ะครับป้า ก็งานมันเร่งด่วนมานะครับ งั้นเองก็ยังไม่ได้นอนนะสิตอนเนี้ย ใช่ครับป้า ว่าป้าว่าจะชวนเองมากินข้าวเช้าด้วยกันก่อนค่อยจะกลับน่ะ เองสะดวกหรือเปล่าล่ะ ตอนเนี้ยผมต้องการอยากจะนอนมากกว่านะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ป้าวลี เอาไว้วันหลังแล้วก็มารวมยอดกันทีเดียวเลย วันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับป้า ผมง่วงนอนมากเลยครับ งั้นก็ตามใจ เอานี่ค่าแรงรวมยอดทั้งหมดนะ ขอบคุณนะครับป้าวลี จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ฟังแล้วขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ